มากินอะไรครับ
มะม่วงน้ำปลาหวาน
เป็นยังไงบ้างรสชาติ นี่ซื้อมาจากไหนเนี่ยอะไรเนี่ย
มีกุ้ง
อะไรนะครับ
ซื้อมาจากเจ๊น้อง
เจ๊น้อง
น้ำพริกอะไรน้ำพริกกะปิกุ้งเหรอ
ใช่
มีกุ้งได้ไหม
ก็มีอยู่นะ
โอ้ยน่ากินมากเลย
อันนี้เป็นกุ้ง
ไหนดูดิอร่อยไหมกินแบบไหนถึงจะอร่อย
แต่ อืม
รอดูอยู่นะครับ ตอนนี้อร่อยยังไงครับโอ้โหย อร่อยมากไหม
อืม
โอ้ยอร่อยมากเลยครับ อีกคนน้ำลายไหลแป๊บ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 เลยนะเนี่ยคนนี้ โอ้โหอร่อยมากเลย มาเนี่ย เอาแบบสีหน้าแบบอร่อยเลยนะ
โอ้โหเจ๊น้อง
ครับ น้ำพริกเจ๊น้องนะครับหกสิบบาทนะครับผมน้ำพริกกะปิ สั่งได้เลยนะครับ ที่ Pleum Jung นะครับโอ้ยแม่กินน้ำลายไหลหกเลยนะครับผมอร่อยโอ้ย ว่าไงครับอร่อยมากไหมปื้มยกนิ้วดิ มากขนาดไหน
ไม่พูด
ที่สุดนะครับโอ้ให้ปื้มกินต่อแล้วกันนี่ครับน้ำพริกเจ๊น้อยโอ้โห
เจ๊น้อง
เจ๊น้องครับเจ๊น้องครับผมโอ้ยอร่อยมากเลยครับปล่อยให้ทานต่อไปนะครับ ผมแค่นี้นะครับโอ้ยอร่อยมากเลย โอ้โหอร่อยแล้วครับ ตอนนี้อร่อยนะครับอร่อยก็ปื้มเข้ามาแล้วนะครับ ผมตอนนี้สีแดงกับสีเขียวมาแล้วครับ ผมไม่ใช่ครับพูดผิดครับ สีน้ำเงินมาดูสีน้ำเงินจะกินยังไงนะครับ ผม ลองดูได้อร่อยไหม อืม นี่การกินมะม่วงที่อร่อยนะครับ ต้องกินแบบนี้นะครับ โอ้โห กินแบบโยกครับ กินแบบโยก กินแบบโยกครับ ผม โอ้โห อร่อยมากเลยครับ <laughs> ปล่อยให้ปื้มปล่อยให้ปื้มกินต่อเลยครับ โอ้โห